วันนี้พี่ก็มาเล่น The Strongest Battlegrounds แบบปกตินี่แหละนะครับผมพี่ก็เข้ามาต่อย dummy อะไรอย่างนี้นะเผื่อมีคนมาต่อยพี่อยากวัดอยากอะไรอย่างนี้นะพี่ก็สู้กับ dummy ไปจน finisher dummy ได้นะผม <laughs> ไอจะบอกทำไม แต่ว่าบังเอิญวันนี้นะผมมันไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่ไปเจอกับ FC ตัวน้อยคนหนึ่งนะหลังจากที่พี่เจอ FC แล้วเนี่ยพี่ก็เจอโปรในเซิร์ฟนี้ด้วยนะผมพี่ก็เลยคิดแผนการดีๆได้นะนั่นก็คือหลอกให้ FC ของพี่เนี่ยไปสู้กับโปรนั่นเองครับผมเริ่มมาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้มันจะฮาและก็มันขนาดไหนนะผมก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะผมสุดหล่อพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยเฮ้ยเจอได้ไง <laughs> เจอได้ไงวะพี่ตัวปลอมครับน้องตัวปลอมรู้จักกระเป๋า เฮ้ยอะไรเจอได้ไงเฮ้ยนิ่งนิ่งเฮ้ยมุกเดิมเดิม <laughs> มันบอกมุกเดิมว่ะเฮ้ยไอ้นี่ตัวนี้มันรู้จักจริงนะเนี่ยไอ้นี่มันรู้จริงมันรู้จริงฮะ ผมดูหมดละเฮ้ยเจอหรอดูหมดแล้วว่ะอันนี้ตัวจริงเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือตัวปลอมครับผมพี่คือตัวปลอมจริงๆตัวปลอมจริงๆเลยนะ อย่าหลอกผม จะหลอกได้ไงไม่ใช่ผีจริงๆนะสุดหล่อนะไม่เคยหลอกอยู่แล้วถ้าเป็น FC ตัวจริงเนี่ยถ้าดู ID ของพี่เขาจะรู้เลยนะไม่หลอกไม่หลอกอันนี้ของจริงนะของจริงไม่หลอก เดี๋ยวคิดแป๊บ <laughs> เดี๋ยวคิดแป๊บคิดแป๊บ เอาค้างเลยทีนี้เอาค้างยาวดูเหมือนว่าเขากำลังจะไปค้นหาชื่อพี่นะผมใช่หรือเปล่าไม่รู้เอานี่ไงนี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวจริงตัวจริง <laughs> แสดงว่าเขาไปดูมาจริงๆนะครับผมอ๋อเขาเปิดในคอมดูโอ้สุดยอดเลยนะสุดหล่อนะแสดงว่ารู้จักพี่จริงนะเดี๋ยวพี่จะมอบภารกิจให้กับเขานะครับผมถ้าเขาทำได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ game pass เขา1อันนะเป็น game pass Awakening นะเป็นแปลงร่างนั่นเองเดี๋ยวไปลองสู้กับผู้เล่นระดับ 20K คิวดูนะครับผมว่าเขาจะสู้ได้หรือเปล่านะมาเอาแค่ชนะครั้งเดียวก็พอนะถึงจะแพ้หลายครั้งก็ไม่เป็นไรนะผมแค่ชนะครั้งเดียวพอมาดูกันว่าจะได้เปล่า ลองดูลองดู <laughs> อ้าวเขาบอกจะลองดู มาอยู่ตรงนี้นะผมผู้เล่น 20 คิวแต่ว่าเหมือนจะสู้กันอยู่นะ เฮ้ย 20 คิวดึงไหม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บโอเคยืนรอตรงนี้ก่อนนะ ต้องรอให้เขาสู้เสร็จก่อนนะอย่าไปเข้าไปยุ่งนะผมเดี๋ยวเขาจะโมโหเอานะ มาทีนี้หลังจากที่รอไอ้ผู้เล่น 20 คิวเดี๋ยวพี่ไปหาเล่นแถวนี้รอเฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีครับพ่อหนุ่มเบคอน เฮ้ยว่ายังไงล่ะสุดหล่อสวัสดีครับทักทายทักทายเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมอนี่อ้าวผมเปิดผิดคนแล้วว่ะน้องนะอย่างนี้ต้องเจอ นี่ไงแดดต่อย1 2 3ย่ำ เฮ้ยอุ้ยบินได้ <laughs> กูเจอละ กูเจอตัว edit ตัวคอนเทนต์แล้วไง และนี่ก็คือที่มาของคลิปวิดีโอแกล้ง FC นั่นเองนะมาหลังจากนั้นพี่ก็บอก FC ให้ไปจัดการไอ้โปรนะครับผมนี่สู้กับผู้เล่นที่มีคิว844นะตอนนี้คือ FC เรายังไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้มันโปรนะ หันหน้ามาแล้ว โอเค เอามันออกโอเคแล้วมาโอเคแล้วมาลองสู้ดูว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่านะถ้าน้องเขาสู้ได้ก็คือพี่จะให้ game pass เลยมาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถ kill โปรตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผมมาเริ่มเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหรวบสามมาไม่โดนนะผมเอาโดดไปไหนนี่อ่ะแดดต่อยหน้าหนึ่งมันจะเอาบินหนีบินหนี อย่างชอบเลยวะนี่มาแล้วครับผมนี่ต่อยต่อยไม่โดนครับผมจังหวะนี้บล็อกได้ครับผมอุ้ยแต่โดนต่อยครับผมโดนจับ skill 3มาครับผมจังหวะนี้โดดแล้วก็ทุบลงมา ยิง skill 4ยัดหน้าเข้าไปครับผมยังไม่เลือด low นะครับผมตอนนี้แต่ว่าเกินครึ่งหลอดไปแล้วนะผมสำหรับผู้เล่นของเราโปว่ายังไงโปอ้าวโปโดนเอ้าโดนต่อยคืนนะผม จับสามไม่โดนครับผมแหลกดอออกมา จังหวะนี้แดดต่อยอุ้ยต่อยไม่โดนนะผมจังหวะนี้ถักๆยังไงยิง skill โอ้โหไม่โดนครับผมยิงไกลไปหน่อยนะจังหวะนี้บล็อกค้างเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ย FC เราบล็อกค้างต่อยสามหล่น โอ้ไม่หล่นนะผมบินหนี <laughs> อย่างชอบเลยครับพี่ชายบอกกูมาสู้กับอะไรเนี่ยมันบ่นมันบ่นมันบ่นในใจเฮ้ยโดนรวบแล้วผมจังหวะนี้ทุบลงพื้นมา bomb skill หนึ่งตามครับผมจังหวะนี้เลือกครึ่งหลอดยิง skill สองยัดหน้าเอาโดน เจ็บอยู่ครับผมจังหวะนี้แต่ยังไม่แตกนะเฮ้ยยังไงครับผมแดดอ้อมหลังตึงๆโดนยิง skill สี่ยัดเข้าที่เบ้าหน้าครับผมบินสูงไปจังหวะนี้ยังไงครับผมต่อยดักหน้าให้อย่างไม่โดนนะจังหวะนี้โอ้โหเลือดไอ้นี่ไม่ลดเลยวะ <laughs> เลือดโปไม่ลดเลยวะน้องเฮ้ยโดนรวบครับผมโอ้โหรวบฟรีอีสปอร์ตนะผมจังหวะนี้ อันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันนะผมต่างคนต่างต่อยไม่โดนครับผมยังไงจังหวะนี้แดดตรงใส่หน้า เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะนี่ต่อยดักหน้าเอาสวยดิต่อย skill หนึ่งไม่โดน <laughs> มันบินหนีก่อนนะเฮ้ยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย FC เราพิมพ์ว่าอะไรวะไหนขอดูหน่อยสิ Power of Hacker ครับผม no stun อ้าวนี่มันพลังระดับ cosmic พระเจ้าไงไอ้น้อง มาแล้วผมโอ้เริ่มมีลวดลายนะเริ่มมีลวดลาย ยิง skill สองใส่หน้าเอาไม่โดนนะผมต่อยดักหน้าให้ยังไงครับผมต่อยทิ้งต่อยขว้างนะจังหวะนี้ FC ว่าไง FC โดนไหมอู้ไม่โดนยิงว่ะ โอ้โหตกลงมาผมแดดตรงใส่หน้า แต่ไอ้โปรนี่มันยังไม่ full option นะ เฮ้ยโอ้โหหลบได้ว่ะเฮ้ย <laughs> เป็นกูก็ร้องไอ้จังหวะนี้ ยังไงมันจะฆ่าได้ไหมเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วครับผม FC พี่เปิด ulti แล้วไงยังไงสิ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักคำว่า death counter หรือเปล่า เอ้าอันนี้มาจากไหนเนี่ย เอ้าโดนงัดก่อนนะผมจังหวะนี้โดนตบยุงครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะ get out <laughs> get out อ่ะเฮ้ย เอาอ่ะ เอาอ่ะ มาดูกันว่าไอตัวโปรตัวนี้มันจะโดน death counter หรือเปล่า มีสิทธิ์นะพี่ว่ามีสิทธิ์โดน death counter ได้นะเพราะว่าถ้ากดถูกจังหวะนี่ก็คือ kill ได้เลยอะนะ มาเอาใจช่วยนะผม พี่รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันระแวงเกินไปละไอ้ตัวโปรนี่มันจะระแวง death counter เว้ยเดี๋ยวพี่จะสร้างสถานการณ์แล้วก็ให้ FC ของพี่เนี่ย death counter นะ โอเคปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะช่วยแล้วกันนะ มา เห็นพี่หน้าตาอย่างนี้พี่ก็ใจดีนะ หน้าตาดีก็ใจดีด้วยธรรมดาครับน้องๆมาครับผมต่อยหน้าให้เอางงงโอ้โหแม่ง F1 4ครั้งไม่ได้เฮียมันหลบหนีอะเนาะต้องรอให้มันใช้ skill นะไม่ว่า skill 3 skill 2หรือว่า skill 1นะ ต้องรอให้โปรมันใช้ skill ก่อน แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาจะกด Death Counter ถูกจังหวะหรือเปล่านี่ไงเห็นไหมไม่โดนนะผมจังหวะนี้เสียดายเสียดาย แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเป็นตัวล่อให้นี่ไงเดี๋ยวต่อย1 2โอ้โหมันบินอย่างนี้ถ้ามันบินขึ้นฟ้านี่คือจบเลยนะโอเคหรือเปล่าน่าจะไม่โดนอ่ะเอ้ยอะไรค้างอ่ะเฮ้ยสุดหล่อแหลกดอหรือเปล่าเมื่อกี้เฮ้ยโปรแหลกดอว่ะแต่ว่าไม่น่ามีผลแน่แหลกดอไม่แหลกดอเนี่ยกูว่าดูดิโอ้โหดูมันวิ่งดิน้องโอ้โห8 คูณ 100 เมตรอะน้องดูดิ อย่างตึงดึงก้านมะยมครับผมมา เดี๋ยวพี่จะช่วยเองน้อง เอาจับโดนเฉยอ้าวโดนดิอย่างนี้ แหลกดอไหมโอ้โหมันบินโอ้โหบินอย่างกับยุงเฮ้ย มาแดดอ้อมหลังไม่โดนนะผมเฮ้ยมันเหยียบพื้นได้แล้วอยู่มันเหยียบพื้นแล้วน้อง เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้แหละโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นการ combo ระหว่าง FC กับพี่ร้าย ZEZZER เรียบร้อยโดนเดเคาน์เตอร์จังๆอย่างตึงอะครับนอนเรียบร้อยผมภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ดีแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ulti ก่อนนะครับผม <laughs> ขออนุญาต ulti หน่อยแล้วกันนะ รู้สึกว่า ulti ค้างอยู่ตั้งนานแล้วคุณไม่เคยใช้เลยนี่เป็นไงอุ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกางเกงหายกางเกงกูหายเอากางเกงกูขึ้นมา <laughs> ขอ ulti โชว์นิดนึงนะผมนี่เป็นไงโอ้โห อย่างเฟี้ยวเรียกข้อปออ้อยโอเคครับผมก็ถือว่าพ่อหนุ่มคนนี้ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงนะ แล้วก็พี่ก็จะให้ game pass ที่พี่พูดไว้นะครับผม game pass Awakening Outfit 1รางวัลนั่นเอง หมายครับผมเอาไหมเอาหรือเปล่าสุดหลองว่ายังไงอุ้ยมันยังสู้กับโปรอยู่เลยวะ ใจรักจัดใจรักจัดเอาครั้งเดียวพอเนาะไม่ต้องสู้เยอะ yes sir โอเคโอเคเขาตอบว่า yes sir อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้น จงรับนี่ไปซะ game pass แปลงร่าง1อันไปครับผมสุดหล่อชื่ออะไรนะ Soldier W อะไรอ่ะ W2 หรือเปล่าใช่ไหมโอเค โอเคครับผมกดซื้อเลย เรียบร้อยนะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดเจอ FC นะอันนี้ปกติแล้วถ้าพี่เจอ FC เนี่ย FC จะชอบแบบเข้ามาต่อยเข้ามาลุมพี่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เป็นแบบ FC ตัวจริงนะครับผมก็คือเข้ามาทักทายนะแสดงว่าจำพี่ได้ของแท้นะครับผม ถ้าใครเจอพี่ในแบบก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะผมอย่าเข้ามาตีกูอย่างเดียวนะเนาะคุยกันก่อนเข้าใจเปล่า <laughs> เพื่อพวกเองจะได้ภารกิจแบบนี้บ้างนะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ชอบหรือเปล่านะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วผม